สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน LANNA EXPO สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งงาน LANNA EXPO เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่รวบรวมผลิตภัณฑ์สินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้า โอท็อป อาหารการกินต่างๆ รวมไปถึงเครื่องแต่งกายของฝากของที่ระลึกในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งนะครับ รวมไปถึงสินค้าอื่นๆอีกมากมายเลยนำมาจัดแสดงและจำหน่ายที่นี่นะครับ งาน LANNA EXPO นะครับมีทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด โซนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโซน Northern Thailand Food Valley โอ ท็อป ล้านนาสีสันภูมิปัญญาไทย LANNA EXpo Creative Economy LANNA Wellness Village เชียงใหม่ Creative Economy Festival สองพันยี่สิบสี่ MHESI นะครับของกระทรวงอว สานศิลป์ถิ่นหัตถกรรมบ้านถวาย ตามรอยประเพณีล้านนาเที่ยวได้ทั้งปีที่เชียงใหม่ ข่วงจุงฟ้ากาดวัฒนธรรม รวมไปถึงมีหอการค้าแฟร์ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูหนึ่งโซนนะครับ นั่นก็คือโซนที่ หก เป็นโซนของ MHESI ครับ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ เขารวบรวมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรม แล้วก็ผลงานวิจัยโดยกระทรวงอวกันด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันไปที่โซนที่ หก ของบูธ MHESI นะครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่โซนที่ หก นะครับ โซน MHESI ซึ่งเป็นโซนของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าโซนนี้เป็นอีกหนึ่งโซนที่รวบรวมเอาผู้ประกอบการกว่า สามสิบ บูธด้วยกัน แล้วก็รวมไปถึงสถาบันการศึกษาด้วยนะครับนำผลงานวิจัยนวัตกรรมรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ถูกยกระดับแล้วนะครับ โดยทีมจากกระทรวงอวนั่นแหละเข้าไปยกระดับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชน แล้วก็นำมาจัดแสดงและจำหน่ายในโซนนี้นะครับ เข้าไปดูกันข้างในครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ นี่พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนที่จัดแสดงผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกยกระดับโดยกระทรวงอว ก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของฝากของที่ระลึกของกินเล่นของรับประทานต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่จัดแสดงอยู่ในโซนนี้นะครับ บริเวณบูธทางเข้าโซนที่ หก เนี่ย ก็จะมีจัดจำหน่ายอยู่ตามบูธต่างๆด้วย อันนี้นำมาจัดแสดงให้ชมกันก่อนว่าภายในแต่ละบูธเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ใครที่สนใจก็มาเดินชมกันก่อนได้ จากนั้นก็ไปเดินตามแต่ละบูธแล้วก็ซื้อเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้นะครับ สำหรับการจัดงานในปีนี้ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับเขามีการขับเคลื่อนการแสดงผลงานและขยายผลด้านการตลาดสำหรับการยกระดับสินค้า โอท็อป ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมด้วยการขับเคลื่อนล้านนาอย่างสร้างสรรค์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมอย่างยั่งยืนนะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และการสร้างอาชีพสร้างรายได้ตลอดจนมีการสร้างโอกาสและช่องทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนและพี่น้องเกษตรกรผ่านโครงการต่างๆ โดยมีการนำผลงานด้านเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่พร้อมใช้มาพัฒนาให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการของตนเองด้วยนะครับ สู่การขยายฐานตลาดลูกค้าในระดับนานาชาติ นอกจากนี้เขาก็ยังมีการนำมาถ่ายทอดและนำเสนอให้กับประชาชนและผู้ประกอบการที่สนใจที่ได้มาเที่ยวชมในโซนที่ หก ของงาน LANNA EXPO สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ
ขออนุญาตแนะนำในส่วนของบูธของสสวนะครับหรือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับการให้คำปรึกษาในส่วนของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะเป็นภาค micro small หรือว่า medium นะครับตามสัดส่วนที่สสวกำหนดครับเราจะแนะนำในส่วนของด้านการธุรกิจเนี่ยเบื้องต้นพร้อมแนะนำให้ผู้ประกอบการลงทะเบียน เพื่อให้เข้าร่วมออกบูธต่างๆของสสวนะครับพร้อมทั้งเข้าร่วมโครงการดีๆที่จะพัฒนาสถานประกอบการหรือว่าผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเองครับผมสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่คลินิกของบูธของสสวเองได้เลยนะครับงาน LANNA EXPO นี้ อยู่ทุกวันนะครับจนถึงวันที่ สิบสี่ นะครับจะมีเจ้าที่เนี่ยของสสวเชียงใหม่เองดำเนินการ standby อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งสสวเชียงใหม่เองครับจะอยู่ที่ศาลากลางตึกอำนวยการศาลากลางชั้นสองครับผม
อย่างที่บอกนะครับว่าในงานของ LANNA EXPO โดยเฉพาะบูธของกระทรวงอวเนี่ยมีผู้ประกอบการมาจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายสินค้านะครับ อย่างบูธนี้อันนี้เป็นอะไรอะครับผม
อันนี้จะเป็นมัลเบอรี่แบบสกัดเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นไซส์แบบขวดแบรนด์นะคะ
อ๋อ
ของเราจะมีสองตัวค่ะ
ครับ
มีแบบขวดแบรนด์แล้วก็จะมีโซเอ่อทรงสูงเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบเจือจางน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ลองชิมค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเข้มข้น
ได้ครับผมอ๋อเป็นนี้เป็นน้ำมันเบอร์รี่แบบเข้มข้นเลยนะครับผมสกัดเข้มข้นเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นมัลเบอรี่สกัดเข้มข้นผสมโกจิเบอร์รี่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็อีก
อร่อยทั้งสองแบบเลยนะครับใครที่มาเดินชมบูธในงานเนี่ยสามารถ มาแวะซื้อแวะช็อปกันได้นะครับผมหรือว่าลองชิมก่อนก็ได้นะครับอยู่ยาวถึงวันที่สิบสี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลอง ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้จากที่ไหนนะครับ
จากอาน่านค่ะ วิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์แปรรูปไทยลัวบ้านสะเกียงค่ะ
บ้าน บ้านสะเกี้ยงจังหวัดน่านนะครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ
ใช่
Nutri Lab นะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งต้องบอกว่าบูธนี้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือท่านใดที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับทั้งการวิจัยต่างๆนะครับรวมไปถึงเนี่ยเขามีศูนย์ทดสอบค่าดัชนีน้ำตาลด้วย
ค่ะสำหรับศูนย์ ศูนย์เรานะคะก็คือศูนย์บริการวิจัยค่ะ และทดสอบทางโภชนาการค่ะ อยู่ภายใต้ของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ วันนี้ที่มาออกบูธกับกระทรวงอวนะคะ วันนี้ก็มีการวิเคราะห์ทางโภชนาการค่ะใครอยากตรวจสารสำคัญในพืชหรือว่าใน product อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาปรึกษาหรือว่าร่วมเขียนเป็นเป็น set up ขอทุนกับภาครัฐอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ทางศูนย์ก็จะมีแนะนำบริการต่างๆนี้ได้เลยค่ะ
ใครที่มาเดินเที่ยวชมบูธหรือว่าเลือกซื้อสินค้าในโซนของ MHESI นะครับจะได้รับกระเป๋าผ้าสวยๆด้วย นอกจากนี้ในแต่ละวันก็ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อป สอง ช่วงเวลาด้วยกัน ก็คือในช่วงบ่าย สองโมงและ สี่โมงเย็น ให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้และนำไปต่อยอดประกอบอาชีพได้ด้วยครับ แล้วก็ยังมีดนตรีเพราะๆขับกล่อมผู้ที่มาเดินเที่ยวชมงานด้วยนะครับ
อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน
อย่าลืมนะครับใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปต่างๆเนี่ยมาเที่ยวงาน LANNA EXPO ได้นะครับ ย้ำเลยโดยเฉพาะโซนที่ หก ที่เป็นโซนของ MHESI หรือว่ากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับที่เขารวบรวมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราได้พาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็สามารถมาเลือกชมเลือกซื้อเลือกช็อปรวมไปถึงมาปรึกษาได้สำหรับใครที่จะเป็นผู้ประกอบการหน้าใหม่ หรือใครที่เป็นผู้ประกอบการอยู่แล้ว ที่อยากมีเรื่องเกี่ยวกับผลงานวิจัยต่างๆ รวมไปถึงเนี่ยอยากจะให้หน่วยงานที่อยู่ในสังกัดกระทรวงอวเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการยกระดับผลิตภัณฑ์ของตนเองนะครับก็สามารถปรึกษาได้ที่โซนที่ หก นะครับในงาน LANNA EXPO แห่งนี้ จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ สิบ โมงไปจนถึง สอง ทุ่มเลยนะครับ วันนี้ขอตัวไปช้อปปิ้งกันก่อนนะครับ รอบหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย